ไงวะถูกวะ
เดี๋ยวเตรียมประกาศกับกระดานนะเผยด้วย
นี่เลขฟัน
944
จะดีหล่นติดมือมาเฉยเลยอ่ะ ไอ้จะดีหล่นติดมือมาเฉยเลย
เก็บไว้
เนี่ยเลข
เหมือนตอนนั้นนะเคยซื้อกับแอดเกนะยังถูกเฉยเลยใช่ไหม
ช่างตูนเนี่ย
มือเฮงฮะมือเฮงช่วงนี้ดวงเฮง
พี่ตูน
ปีนี้เฮงมาก
ไม่เอาตัวนี้
ไหนอ่ะ
เฮงก็หวา
เอาดิเอาเลย
เออ982เรื่องนี้
ไม่ บอกลุงไม่ค่อยอันนี้หรอก อันนั้นแหละสวย
นั่นแหละบอกแล้วเอาเลยพี่
เอาไว้อ่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยวลงเพจครับ
แล้วค่อยว่ากัน
หยิบเดี๋ยวจะหยิบใบเด่นๆมาที่ชอบมา
เป็น 33
982 สวยอยู่นะ
อันนี้เท่าไหร่
ใบหนึ่ง
33
อันเนี้ย
สองชุด
เมื่อกี้ไอ้952 โอ้ย
แม่ค้ายิ้มเลยครับ
ไม่
เดินมาถูกที่แล้วครับ
925
925อยู่ไหนแยกออกมาเลย มันจะเก็บไว้เอง
อยู่ไหน
อืม
บ้าแม่ค่ะกับสลัดแต่น้องมีแต่ชุดสามใบชุดสี่ใบ
แพงทั้งแพงแพงทั้งแพงมีเก้าเกือบทุกฉบับ
นับกันสนั่นหวั่นไหว
นับกันสนั่นหวั่นไหว
ป้าซื้ออันนี้แม่มีอยู่บ่
ไปไหนวะ
ชุดสามใบชุดสี่ใบ
377
นะ
ยังไม่มี
377มี
อ้าวมันไปไหนอ่ะ
เพจนี้ต้องหาครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาเจอนะ
มีพี่เตมีสามใบ
เอาเลยครับ
อ๋ออยู่ในนี้แล้ว
มี477
กี่บาทสาม
ไม่มันชอบออก
เอออยู่ในนี้แล้ว
เอานี่มาเอานี่มาเอาตังค์เปิดรถเอา
อันนี้
อาจารย์เลย
จะส่งเข้าประกวดกับเขาด้วยใช่ไหมครับ
ไปเอาอยู่ในกระเป๋าบ้านไปเอาตังค์
505
ไอ้เป๋านี้เด้อ
อันนี้จะละ
ในกระเป๋าดำอ่ะ
เป็น 34
อืม
จะส่งเข้าประกวดด้วย
โอเค แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เท่าไหร่นะ
โอเค
แล้วก็อันนั้น
ดีครับ
อันนี้
ไม่ด้วยเลย
มีเท่าไหร่เหมาหมดครับเลขนี้
77 สวัสดีครับ
มีเท่าไหร่เหมาหมดครับเลขนี้
นี่ ออกจากบ้าน ดูดวงยังไงนี่แม่ค้าเนี่ย
เฮงครับแม่ยิ้มเลยอ่ะยิ้มแบบยิ้มสุดยอดนะเดี๋ยว
แม่
ไปเอาลงเพจด้วยนะ
25 26
ตอนนี้ครับตอนนี้แม่ค้านี่ดวงเฮงแต่พอตอนหวยออกครับช่างตูนดวงเฮงกว่า
29 30 31 32 33 34 34อันนี้อีก2
อืม
โอเคแล้วค่อยส่งไลน์เนาะ
เนี่ย
นี่บอก
ยังค่ะยัง
ไม่อันนั้นของพี่เขาต่างหาก อันนั้นของพี่เขาต่างหาก
เออ
ลงทะเบียน
เออ
อ้าว
เออ
เป็น34 34ชุดกับ2
ค่ะ
โอเคเนาะจำได้อยู่เนาะ
จะจดไว้หรือยัง
จดเด้อจด
อย่าหลงนะพี่ไม่ได้นับ
อันนี้ไปเอาตังค์มา
มาเออ
ช่วยนะ เออมีในคลิปอยู่
เดี๋ยว
อ่ะ
เนี่ยอันนี้
ซื้อหมดเด้อ
นะ
ใช้
โคโยตี้นะ
ใกล้แล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูนะซื้อแล้วรวย
นี่อยากเมา 3 ใบเลย
รวยแน่ๆงวดเมื่อกี้แกเดินอยู่วันเยอะ
เอาไปเลยให้ขาดทุนเลย
มั่นใจล้าน
ขาย400นะ
อาจารย์น็อตนี่500,000% อาจารย์ช่างตูนนี่1,000,000%
นี่ครับนี่ก็
เออ
เอามา
ส่งเข้าประกวดอีกครับ
เมื่อกี้2
ร้าน
สร้างแล้ว
ยังไม่ได้หยุดดึงเลยเนี่ย
360
ค่ะลดให้เลยเท่ากัน
เกีย
ยังไม่
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะรับเลี้ยงเลยนะ
ถึงเวลาคลายแมทแล้วครับผมอ่ะเฉลยให้ FC ผมได้ว่า
ซื้อมาเท่าไหร่ตูนบอก
จะตามช่างตูนอีกท่านหนึ่งนะครับ
โอเคเดี๋ยวส่งไลน์คุยกัน
เดี๋ยวนู่นมีคนจะมาซื้ออีกนู่น
อ่ะ
นู่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่
อ่ะช่างตูนมาเฉลยให้ผมหน่อยปิดคลิป
เจ๊เอา
ผมจะลงเพจ
เอานี่หน่อย ซื้ออายุแม่ค้านี่แหละ
โอเคนะครับปิดคลิปเนาะ
เลขที่ชอบและเลขในใจเนี่ยมีเท่าไหร่มาหมดเนี่ยคือเลขอะไร
ในที่ชอบนี่ก็ด้วยบารมีของ
เอาใจ
เนี่ย
ด้วย
เอากัน
บารมีของเหรียญ
ซื้ออายุแม่ค้านี่แหละเพราะว่าแม่ค้าดวงเฮง
นี่นะครับ พระพุทธเจ้าเปิดโลกของ พระอาจารย์ปู่แก้วเนาะ
เอาแจ้ลงทะเบียน
ครับ
ที่ทำให้ผมถูกมาแล้วประมาณ10 กว่างวดซ้อน
ครับ
ก็อยากจะเฉลยให้นะครับว่า
เลขที่ชอบ
ทั้งหมดที่ซื้อแต่มันมีตัวชอบอยู่
หนูมา ลงทะเบียนยังยังค่ะเขาจะเขียน
อาจารย์เขาดีครับ
ให้เขียนให้ไหมล่ะ
เป็นชื่อ เอาให้เขียนเป็น
ให้เขียนให้เนาะหรือว่าจะดูลอตเตอรี่
แล้วก็ FC สามารถถ้าใครสามารถหยิบจับลอตเตอรี่ได้ก็หยิบจับได้นะเพื่อมีโชคกับช่างตูนนะครับ
ครับ
ฉีกก่อนก็ได้มั้ง
อันนี้สำหรับลอตเตอรี่ที่ช่างตูนให้ดูนะ
อันนั้นเป็นรางวัลกองกลางของชมรมสมาคม
เดี๋ยวกันนะ ชัดไหมถ้ามันชัดเดี๋ยวค่อยเขียนให้ นี่ครับอันนี้คือลอตเตอรี่ที่มีเท่าไหร่ก็หาให้ได้แล้วกันนะครับเผื่อมีโชคดูแม่ค้ายิ้มหวานไปเลย อันนี้ฝาก
ครับ
FC
แม่ค้าได้ไปเท่าไหร่80,000หรอ
เดี๋ยวเราจะทำการใช้ DNA ก่อน
ดูครับ
เด้
บอกเลยว่าต้องตามครับเพราะช่างตูนนี่ไม่ธรรมดานะครับ
เราจะทำการฝัง DNA ก่อน
ปกติช่างตูนจะปล่อยเลขในส่วนของสุรินทร์ทีวีนะกับช่องตูนในส่วนของผมก็ได้รับเกียรติวันนี้ช่างตูนมาแบ่งปันโชคลาภนะครับในส่วน
หายไม่ชัวร์ ใน ช่องทางตูนนะครับที่
ช่องทางใช่ครับ
เอา
ก็ถือว่า
ตัวเลขนี้นะครับเนี่ย
เป็นบุญวาสนาที่เรามาได้เจอกันปล่อยต้นปีใหม่เฮงปีใหม่ทุกๆท่านกับก็ต้องขอขอบในส่วนของช่างตูนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ เนี่ยครับคนดวงเฮงดูนะเขียนลายเซ็นด้วยนะครับช่างตูนเขียนลายเซ็นท่านด้วยนะครับ
นี่ครับเนี่ย
งวดที่แล้วได้300,000
งวดที่แล้วนี่300,000แตกนะครับ
เขียนเลยเหรอหัวเลยเหรอ
นี่มีลายเซ็นด้วยนี่เป็นของขวัญปีใหม่เลยนะ
วันที่เลยเนาะ
อะไรเอาเลขเลย
ใช่ครับ
อเล็กนี่ไง
ถือว่ามีโอกาสนะครับแล้วก็วันนี้ได้มาร่วม
เอาทำไม
มันประทับนี่แหละ
งานกับช่างตูนก็
นี่
ประทับ
เดี๋ยวก็เบิกให้นี่
ตามรอยพับ
แอน
ดูดิ
นี่แหละครับ
เด็ดตัวไหนครับช่าง โอ้โหเด็ด
มันฉีกไอ้นี่ของรางวัลใหญ่
อ๋อ
วิ่งเก้าเด่นเก้าวิ่งเก้า
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
โอเค
วิ่ง5ครับ
วิ่งห้า
วิ่ง 5บนล่าง
ถ้าเอาไอ้ เขียนมันก็จะมองเห็น
ใช่
ขอบพระคุณช่างตูน
ป้ายมัน
ครับ
มากนะครับขอให้เฮงๆรวยๆปีใหม่แต่ถ้าสนใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วถ้ามีงวดหน้าผมจะมีโอกาสได้มาหาช่างตูนใหม่อีกนะครับ
ครับ ครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องสุรินทร์ทีวีด้วย
ครับผม
ช่องใหญ่เราเนาะ
ครับ
ช่องพี่ใหญ่ครับ
ครับขอบคุณคร
คัรับผมครับสวัสดีครับ
บ